เหนื่อยๆแบบนี้ก็ต้องหาของกินจุ๊บ แล้วก็กินจิ๊บ ถ้างั้นต้องมาลองเมนูนี้เลย Crunchy Chocolate Cake กินคู่กับ Matcha Peanut Butter Latte ซึ่งพระเอกของเราในวันนี้ก็คือ Jif Natural Creamy Peanut Butter กับ Jif Natural Creamy Peanut Butter and Honey ขั้นตอนแรกเราจะเอาช็อกโกแลตทั้ง 2 ชนิดเนี่ยมาผสมเข้าด้วยกัน แล้วก็เอาไปขึ้นไฟตั้งบนอ่างน้ำร้อน โคเรไปจนเขาเหลวใสเงาก็เอามาเทใส่ Cornflake แล้วก็ผสมคนให้มันแตกๆ เสร็จแล้วเราก็พักเอาไว้ จากนั้นเราจะใช้ Jif Natural Creamy Peanut Butter แบรนด์เนยถั่วอันดับหนึ่งของสหรัฐอเมริกา ทำมาจากถั่วลิสงคุณภาพดีที่ผ่านการคั่วอย่างพิถีพิถัน เนื้อสัมผัสก็เนียนนุ่ม โซเดียมต่ำ หอมอร่อยแบบไม่รู้สึกผิด เพราะเขาไม่ใส่วัตถุกันเสียด้วย มาผสมกับวิปปิ้งครีม แล้วก็ตีให้ขึ้นฟู พอฟูจนได้ที่แล้วเนี่ย เราก็เอาไปใส่ถุงบีบ เสร็จแล้วเอา Cornflake มาโปะลงไปแล้วก็ตกแต่งให้สวยงาม เท่านี้เราก็จะได้ Crunchy Chocolate Cake อร่อยหอมกลิ่นเนยถั่ว ต่อมาเราก็จะมาทำ Matcha Peanut Butter Latte นะ เราจะใช้ตัว Jif Natural Creamy Peanut Butter and Honey มาเพิ่มความนัวความละมุนในเมนูนี้ กระปุกนี้เนี่ยเป็นกระปุกสูตรใหม่ล่าสุดของจิ๊บเลย นอกจากความหอมความละมุนของเนยถั่วแล้ว ยังได้รสชาติความหวานธรรมชาติจากน้ำผึ้งด้วย เราก็จะเอามาผสมกับนมโอ๊ต จากนั้นก็มาตีชาเขียวตีให้เขาเข้ากันเสร็จแล้วเราก็มาตกแต่งแก้วเขาด้วย peanut butter ก็เป็นที่เรียบร้อย ถูกใจสายมัทฉะแล้วก็สาย healthy แน่นอน หลังจากที่ได้ชิมไปแล้วนะคะ มีความกรุบกรอบของ Cornflake เข้มข้นช็อกโกแลต เข้ากันกับความละมุนของเนยถั่ว สามารถกินจุ๊บกินจิ๊บแบบเนี้ยได้ทั้งวัน อย่าลืมไปลองทำกันนะคะ รับรองว่าฟินแน่นอน แค่มีจิ๊บกระปุกนี้ ก็ทำให้ทุกมื้อของคุณเป็นเรื่องจิบจิบครั้งหน้า Sino Cooking Club จะมีเมนูอะไรมาทำให้ทุกคนดูอีก อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กด Subscribe ไปด้วยนะคะ